ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก สวยจนทำสนามบินแตก ก่อนหน้านี้โยงอักษรย่อสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว ก็เพราะบรรดาคำใบ้ที่ทำให้ชาวเน็ตแห่เข้าคอมเมนต์ มีชื่อใบเฟิร์น พิมพ์ชนกมาเต็ม งานนี้เจอเจ้าตัวก็ขออัปเดตว่าโสดจริงหรือเปล่า ที่มีกระแสข่าวลือกับนักแสดงรุ่นน้องวิน เมธวิน ซึ่งสาวใบเฟิร์นก็ไม่ได้ว่าแต่อย่างใด แต่อย่างว่าคนสวยก็ต้องเจอข่าวรักๆแอบจิ้นกันบ้าง แต่คนที่เกี่ยวข้องกับเราคือหนุ่มท็อป ฮอตหมดเลยนะจ๊ะสาวเฟิร์น งานนี้เจ้าตัวหัวเราะใหญ่ พร้อมบอกว่าเราไม่ได้รู้สึกฮอตเลย แต่มันเป็นข่าว บอกต่อไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่มีนะ ผู้จัดการอยากให้มีแฟนมากแต่ไม่มีเลยสักคน ใบเฟิร์นเผยความรู้สึกดีใจ หลังแฟนคลับเวียดนามรอต้อนรับแน่นจนสนามบินแตก คนรู้จักเยอะเพราะติดตามผลงานจากภาพยนตร์ ฮอตหนักมากถึงขั้นสนามบินเกือบแตก สำหรับสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ล่าสุดไปเปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้าที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับอย่างหนาแน่นที่สนามบิน พร้อมเผยสัมพันธ์นายณภัทร เสียงสมบูรณ์ ยันเป็นเพื่อนที่หวังดีและรักกัน ก่อนยกให้แม่หมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ เป็นเหมือนแม่อีกคนของตน ก็เห็นข่าวแล้วแต่มันเป็นสักพักหนึ่งแล้วไม่น่าจะใช่สำหรับใบเฟิร์น ก็คิดว่าไม่น่าใช่จะเป็นเฟิร์น ส่วนที่ชาวเน็ตโยงเป็นเราต้องบอกว่าชาวเน็ตเก่งมากๆ ขออนุญาตแจ้งตรงนี้ว่าคนในวงการจะรู้ว่าการออกกอง มันเทคิวให้อีกกองหนึ่งไม่ได้ จันทร์ถึงพุธเป็นเรื่องหนึ่ง พฤหัสถึง อาทิตย์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันแย่งคิวกันไม่ได้อยู่แล้ว เฟิร์นก็เข้าใจว่าข่าวทั่วไปนักแสดงดาราทุกคนโดนอยู่แล้ว